สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ดังนี้ค่ะ
วันที่ 27 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา เรือเอกจักรทิพย์ ก่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมเป็นเกียรติ พิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการ ในมูลนิธิคุณพุ่ม ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน เวลา 10 นาฬิกา เรือเอกจักรทิพย์ ก่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายให้ นางสาวราตรี สังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 5/2564 เพื่อติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดมหาสารคาม ณ ห้องประชุม 211 ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายธรรมนูญ แก้วคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอนุพงษ์ คำภูแก้ว ปลัดจังหวัดมหาสารคาม ร้อยตำรวจเอกตนุพล พันสวัสดิ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม วันที่ 28 กันยายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม จัดพิธีทำบุญสำนักงานเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีเรือเอกจักรทิพย์ ก่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานราชการเฉพาะกิจ สสค.มหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมทำบุญสำนักงาน และร่วมแสดงมุทิตาจิตแก่เรือเอกจักรทิพย์ ก่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีบายศรีสู่ขวัญ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เวลา 13:30 น.เรือเอกจักรทิพย์ ก่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานฝึกอาชีพจังหวัดครั้งที่ 2/2564 เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้แผนพัฒนากำลังคนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมทั้งกำหนดแนวทางการพัฒนา และข้อเสนอแนะในการพัฒนากำลังคนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมอาคารฝึกอบรมชั้น 1 สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมหาสารคาม โดยมีนายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน เวลา 13:30 น.เรือเอกจักรทิพย์ กล่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายให้นางสาวราตรีสังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 37/2564 ณ ห้องปุษราคำ ชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน วันที่ 29 กันยายน 2564 เวลา 8:30 น.นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ในวาระก่อนประชุมได้มอบของที่ระลึกให้กับเรือเอกจักรทิพย์ กล่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ ต่อจากนั้นนางสาวราตรีสังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ และนายอำเภอ ครั้งที่ 5/2564 ประจำเดือนกันยายน 2564 ณ ศาลาปฏิบัติธรรม วัดขุนพรหมดำริ บ้านอุปราช ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เรือเอกจักรทิพย์ กล่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมงานแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุม 304 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม โดยมีกิจกรรมอาทิ ชมวีดิทัศน์ผู้เกษียณอายุราชการ การประกาศผลรางวัลการประกวดเพลงเทพบดี การประกาศผลรางวัลโครงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมมอบของที่ระลึก กล่าวมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ทั้งนี้สำนักงานได้รับรางวัลตามโครงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ระดับดี และรางวัลวัฒนศิลป์ยอดเยี่ยม ในการประกวดเพลงเทพบดี โดยมีนายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แชร์
Subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารจากพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย